สวัสดีเพื่อนๆคนชอบ Ben 10 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมารีวิวเจ้ารถบ้านปูรถทั่งของปู่แม็กซ์หรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อว่า Rustbucket กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับคลิปผมด้วยนะครับ เพราะคลิปแนวนี้กับแนว What If เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรใช้พลังเยอะมากๆเลยสำหรับมือใหม่แบบผม ดังนั้นผมจะไม่ขออะไรมากมายนอกจากกดไลค์และกด sub ให้ผมนะครับ โดยก่อนจะพาไปดูโหมดต่อสู้ ผมขอให้ทุกคนได้รับชมส่วนปกติของ Rustbucket ไปก่อนละกัน Rustbucket เป็นรถบ้านที่มี 6 ล้อที่ภายนอกก็ดูเป็นรถบ้านทั่วๆไป แบบที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด เบาะหน้าซ้ายจะเป็นของคนขับรถ เบาะหน้าขวาจะเป็นเบาะนั่งด้านหน้า ส่วนด้านหน้าก็จะมีพวกวิทยุหน้าปัดต่างๆ ที่เราเห็นได้ตามรถทั่วไป แล้วก็จะมีทีวีขนาดเล็กให้ดูข่าวสารติดกับเพดานรถยนต์ในส่วนด้านหน้า ถัดมาก็จะมีโต๊ะขนาดเล็กพร้อมโซฟาที่นั่งได้พร้อมกัน 2 คนทั้ง 2 ด้านของโต๊ะ คนที่ใช้บ่อยสุดๆในช่วงซัมเมอร์ก็จะมีเบนกับเกวนที่มานั่งทานอาหารคุยปรึกษาเรื่องต่างๆ ให้พวกเราเห็นประจำ ใกล้ๆกันก็จะเป็นโซนห้องครัวขนาดเล็ก ซึ่งมีอุปกรณ์ครัวที่เราพบเห็นได้ตามปกติ และบริเวณใกล้กันก็มีวิทยุสื่อสารด้วยนะครับ ในส่วนท้ายรถก็จะมีห้องน้ำขนาดเล็กที่ก็ดูปกติสำหรับรถบ้านทั่วไป แล้วก็ที่นอนของเบนกับเกวน ใครที่ไม่เคยดูเบนเทนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้รถคันนี้มันพิเศษอะไรเนี่ย ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้มันก็ฟังดูปกติมากๆนี่นา ใช่ครับ ช่วงแรกมันคือรถบ้านที่ปกติทั่วไปเลย แต่พอเข้ากลางตอน Secret เท่านั้นแหละ รถบ้านคันนี้ก็จะเริ่มไม่ธรรมดาแล้ว เพราะในตอนนี้ปู่ได้กลับเข้าฐานของช่างประปาโลกที่เมาท์รัชมอร์เพื่อนำอาวุธไปช่วยเบน พร้อมกับเปิดตัวโหมดต่อสู้ที่ Rustbucket มี ฟังก์ชันแรกที่เราจะได้เห็นก็คือ Ramp กระจังหน้าของรถจะยื่นออกไปด้านหน้า ไฟหน้ารถกางออกพร้อมกับเรืองแสงออกมาทำให้เจ้า Rustbucket มีพลังในการพุ่งชนที่สูงมากๆ และตัวกระจังหน้าก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากการพุ่งชน ขนาดยานของวิลแก๊กซ์นี่ยังต้านไม่ไหวเลยนะครับ ในตอน Truce ปู่จะใช้ฟังก์ชัน Thruster ท้ายรถจะมีปีก2คู่กางออกมา ยางอะไหล่ด้านหลังจะเปิดออกเผยให้เห็นไอพ่นทำให้รถวิ่งได้เร็วมากกว่าเดิมหลายเท่า แน่นอนว่ามันทำให้ผู้โดยสารและคนขับโดนแรงจี แต่ก็จะไม่ได้แรงมากเหมือนกับพวกฟอร์มูล่าวันครับเท่าที่ดูในตอนนี้ ในตอน Flame ปู่จะใช้ Grappling Cable เพื่อยึดเจ้า Rustbucket และรถรางที่ถูกเควินทำให้ตกรางทำให้รถรางคันนั้นไม่ตกแม่น้ำ โดยเจ้าของเกี่ยวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ในตอน Ultimate Weapon ปู่ได้เรียกจอมอนิเตอร์ขนาดเล็กเพื่อเปิดข้อมูลให้พวกเบนได้ดูข้อมูลของหน้ากากอาปุส แล้วก็ยังได้เปิดแผนที่ของช่างประปาที่ดูแล้วน่าจะดีกว่า GPS ในตอนนั้นเสียอีก แถมยังมีอาวุธขนาดเล็กที่เรียกว่า Kelp Tube เป็นบอลหนามขนาดเล็กเอาไว้สำหรับทำลายรางรถยนต์ของศัตรู ในตอน Black Wind Avengers เราจะเห็นว่าปู่เก็บเครื่องเปิดประตูมิติเงาไว้บริเวณใกล้ห้องครัว ในตอน The Unnatural ปู่แม็กซ์ได้เผยให้เห็นว่ามีอาวุธปืนสั้นซ้อนไว้ที่ใต้วางแก้วบริเวณคนขับ ในตอน Return ปู่แม็กซ์จะเผยให้เห็นว่าด้านข้างของรถมีแผงสำหรับยิงมีดเลเซอร์ไจโรติดเอาไว้ ความคมของมันนั้นสูงมากถึงขนาดทำให้สะพานขนาดใหญ่ขาดได้อย่างง่ายดาย ในตอน Perfect Day จะเปิดเผยให้เห็นว่าบริเวณคนขับรถจะมีเครื่องเข้าไปในความฝันอยู่ด้วย ในตอน Ben 4 Good Buddy ปู่แม็กซ์จะใช้ฟังก์ชัน Electric Pulse ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากล้อรถเพื่อโจมตีรถของแก๊งซิ่งที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งต่อมาพวกแก๊งซิ่งก็จะใช้เครื่องพ่นไฟสำหรับโจมตีเป้าหมายที่อยู่ด้านหลังได้อีกด้วย ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นของรถปู่แต่เดิมหรือพวกแก๊งซิ่งเอาไปเติมใส่เองนะครับ และตอนนี้ก็จะเผยให้เห็นว่าเบาะด้านหน้ายังสามารถดีดตัวออกจากรถคล้ายกับระบบของเครื่องบินรบอีกต่างหาก ในตอน Ben 10 ปะทะ Negative 10 Part 1 ปู่ยังได้โชว์ฟังก์ชัน Auto Pilot หรือก็คือการที่รถขับเองอัตโนมัตินั่นเองครับ ในตอนแรกระบบนี้จะไม่สมบูรณ์ แต่ก็ได้คูเปอร์มาช่วยอัปเกรด จนน่าจะเรียกได้ว่าระบบนี้ดีกว่าของเทสลาก็คงไม่ผิดนัก เรียกได้ว่าในภาคคลาสสิกเนี่ยเจ้า Rustbucket มีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ สมกับเป็นอุปกรณ์ของช่างประปาจริงๆเลย แม้หลายฟังก์ชันเนี่ยผมจะอาจจะไม่คุ้นหรือลืมไปแล้วก็ตามทีเถอะ แล้วถึงแม้ตัว Rustbucket คันนี้จะไม่ได้ถึงกับเป็นรถสำหรับออกรบ แต่ก็ถือว่าผ่อนแรงเบนกับเกวนแล้วก็ปู่แม็กซ์ในบางจังหวะได้ดีมากเลยนะครับ จังหวะไหน Omnitrix Recharge ปู่ก็จะใช้เจ้า Rustbucket เนี่ยเข้าปะทะแทนมันซะเลย ส่วนในภาค Alien Force จะเป็น Rustbucket หมายเลข 2 ที่ดูแล้วมีอะไรเด็ดดวงกว่าของภาคคลาสสิก ซึ่งเราจะเห็นได้ในตอน Kevin Big Skull เพราะเควินใช้ตาช่างประปาปลดล็อกฟังก์ชันพิเศษที่อนุญาตให้ช่างประปาเท่านั้นใช้งานได้ อาทิป้อมปืนเลเซอร์ที่ท้ายรถ เซ็นเซอร์ที่ตรวจจับศัตรู เปลี่ยนล้อให้เป็นล้อหนามเพื่อขับขี่บนพื้นน้ำแข็งได้อย่างปลอดภัย ตาข่ายเลเซอร์ที่ยกเลิกความสามารถทะลุผ่านของ Big Shield ได้ เปลี่ยนกระจังหน้ารถให้เป็นใบมีดสำหรับลุยฝ่าป่าไม้หนาๆ โดยตอนนี้ก็คงจะเป็นการ service แฟนๆภาคคลาสสิกให้หายคิดถึงเจ้า Rustbucket สักหน่อยละครับ เพราะหลังจากตอนนี้เนี่ยเจ้า Rustbucket จะบทบาทน้อยมากๆ เพราะเนื้อหาเนี่ยจะไปเน้นที่พวกเบนและรถของเควินก็จะมาแทนที่ แม้จะถูกลดบทบาทในช่วงหลังๆ แต่ผมกับแฟนๆเบนเทนเนี่ยก็ไม่เคยลืมเจ้า Rustbucket เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โดนลดบทบาทจนหายต่อมไปเลย และยังร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มีบทบาทอย่างยาวนานตลอดทั้งภาคคลาสสิก มีความน่าจดจำ ทำให้ทุกคนไม่ลืมเจ้า Rustbucket ไปง่ายๆ และถ้าเกิดว่าผมขาดตกหล่นอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับผม เรื่องเล็กๆ แต่น่าสนใจของ Rustbucket ทุกคนรู้ไหมครับว่าปู่แม็กซ์เก็บอุปกรณ์ช่างประปาไว้ในรถคันนี้เยอะมากๆ จนแม้แต่ปู่เองก็ลืมเหมือนกันว่าเก็บอันไหนไว้มั่ง ต่อมา Rustbucket นั้นสามารถวิ่งได้ถึง 300 ไมล์ต่อชั่วโมง แปลงเป็นกิโลเมตรก็คือ 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอันนี้ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ต่อมา Rustbucket มีต้นแบบจากรถบ้าน GMC ในปี 1973 ทะเบียนของ Rustbucket ก็คือ S81Z1M ซึ่งแปลเป็นอักษรได้ว่าชาแซม ซึ่งก็คือเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเบนเทนนั่นเองนะครับ